ถ้าคุณอายุเกิน ห้าสิบ แล้วตื่นตอนตีสามแข็งจนนอนไม่หลับ แต่พอมีเรื่องจริงๆ กลับไม่แข็ง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ วันนี้ผมจะบอกคำตอบและวิธีแก้ที่ได้ผลจริง สวัสดีค่ะทุกคน ผมแพทย์หญิง นภัสสร รุ่งไพศาล ผมทำงานด้านสุขภาพผู้ชายมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว วันนี้จะมาคุยเรื่องที่หลายคนอายถาม แต่จริงๆ แล้วเป็นเรื่องปกติมากในผู้ชายวัยกลางคนค่ะ ก่อนอื่นผมอยากตอบคำถามที่คนถามผมบ่อยมาก ทำไมตอนนอนแข็งมาก แต่พอมีเรื่องจริงๆ กลับไม่ค่อยแข็ง บางคนแข็งตอนตีสามตีสี่จนต้องตื่นไปฉี่ แล้วนอนไม่หลับเพราะมันแข็งมากเหมือนไม้ แต่พอจะมีกิจกรรมกับคู่ครอง กลับแข็งไม่เต็มที่ ให้ผมอธิบายนะคะ การแข็งตอนนอนมันเกิดจากระบบประสาทอัตโนมัติ ไม่เกี่ยวกับความต้องการทางเพศ ร่างกายทำแบบนี้เพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงอวัยวะ ทำให้มันไม่ฝ่อ เหมือนการออกกำลังกายอวัยวะ นั่นแหละค่ะ มันจะแข็งมาก เพราะคุณผ่อนคลายสุดๆ ไม่มีความเครียด ไม่กังวลอะไร แต่การแข็งตอนมีเรื่องจริง มันต้องการทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องมีอารมณ์ ต้องรู้สึกอยากทำ ต้องไม่กังวล พอคุณกังวลว่า วันนี้จะแข็งไหมนะ หรือเมื่อคืนแข็งไม่ค่อยดี ยิ่งทำให้มันแข็งยากขึ้นไปอีกค่ะ วิธีแก้ง่าย ๆ คือ อย่าเปรียบเทียบตัวเองตอนนอนกับตอนตื่น มันคนละเรื่องกัน อย่ากดดันตัวเองว่าต้องแข็งเหมือนตอนอายุ ยี่สิบ หรือตอนตี สาม ให้โฟกัสที่ความสุขของทั้งสองคนมากกว่า ว่าแข็งแค่ไหน ผ่อนคลาย ทำช้าๆ ใช้เวลาในการอุ่นเครื่อง การสื่อสาร การจูบ การสัมผัส สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณแข็งได้ดีขึ้นเองค่ะ ถ้าเรื่องนี้กวนใจมาก ลองปรึกษาหมอนะคะ อาจมีวิธีช่วยเสริมได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เลิกกังวล เลิกเปรียบเทียบ แล้วคุณจะพบว่ามันดีขึ้นเองค่ะ ตกลง เข้าเรื่องหลักกันเลยนะคะ ถ้าคุณอายุเกิน ห้าสิบ คุณคงสังเกตเห็นว่าท่าที่เคยชอบตอนอายุ ยี่สิบ กว่า ตอนนี้ทำแล้วไม่ค่อยสบาย เข่าปวด สะโพกตึง เอวบ่น ร่างกายไม่อ่อนตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นี่เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตคู่ของคุณจบแล้ว มันหมายความว่าถึงเวลาปรับตัวแล้วค่ะ ให้มันเหมาะกับร่างกายที่คุณมีในวันนี้ ไม่ใช่ร่างกายตอนอายุ ยี่สิบ ผมแพทย์หญิง นภัสสร รุ่งไพศาล เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผู้ชาย ก่อนจะเข้าเรื่องท่าทาง ผมจะบอกก่อนนะคะว่า ตอนท้ายคลิปนี้ ผมจะแนะนำสารอาหารเสริม สี่ ชนิดที่มีงานวิจัยรองรับ ช่วยเรื่องการแข็งแรงนานขึ้น ฮอร์โมนเพศชาย และต่อมลูกหมาก ผมจะบอกว่าควรกินตอนไหนอย่างไร มีลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ มาดูกันว่าอายุมากขึ้นแล้ว มันเปลี่ยนยังไงบ้าง ข้อต่อแข็งขึ้น กล้ามเนื้อฟื้นตัวช้าลง ความอดทนในมุมต่างๆ ลดลง ผู้ชายหลายคนสังเกตว่าการแข็งต้องอุ่นเครื่องนานขึ้น พักนานขึ้น ผู้หญิงหลายคนก็สังเกตว่า ความชุ่มชื้นธรรมชาติลดลง เนื้อเยื่ออ่อนนุ่มขึ้น ถ้ามีโรคข้อเข่าเสื่อม บาดเจ็บเก่าๆ จากกีฬา หรือเปลี่ยนข้อสะโพก คุณจะเห็นได้ว่าทำท่าเดิมๆ อาจทำให้เจ็บหรือปวดเมื่อยได้ค่ะ แต่ข้อดีของมันก็มีนะคะ หลังอายุ ห้าสิบ คู่รักที่ปรับตัว มักรายงานว่ารู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น ตื่นเต้นคงที่ขึ้น และพึงพอใจมากขึ้น เพราะคุณทำช้าลง สื่อสารกัน และให้ความสำคัญกับความสบายมากกว่าการแสดง มาดูท่าทางที่เป็นมิตรกับข้อต่อ ยังคงความสนุก แต่ปกป้องสะโพก เข่า และหลัง ท่าแรก ท่านอ่อนช้อนกัน ทั้งสองคนนอนตะแคง หันหน้าไปทางเดียวกัน คนหนึ่งอยู่ด้านหลังอีกคน ท่านี้นุ่มนวลกับหลังและเข่า มีการสัมผัสทั้งตัว และควบคุมจังหวะได้ง่าย เหมาะมาก ถ้าคุณแข็งได้ดีกับการเคลื่อนไหวช้าๆ สม่ำเสมอมากกว่าการดันแรงๆ ลองใส่หมอนคั่นระหว่างเข่า จะช่วยให้สะโพกสบายขึ้นค่ะ ท่าที่สอง ท่ามิชนารีแบบมีที่รองรับ เอาหมอนหรือริมรองใต้ สะโพกของฝ่ายรับ หรือรองหลังส่วนล่างของฝ่ายทำ เพียงแค่ยกมุมสัก สองถึงสาม เซนติเมตร ก็ช่วยลดแรงกดที่กระดูกสันหลัง และทำให้รู้สึกดีขึ้นสำหรับทั้งสองฝ่าย นี่เป็นวิธีง่ายๆ ในการรักษาการกระตุ้นให้คงที่ ดีต่อการแข็งที่น่าเชื่อถือ โดยไม่ทำให้หลังส่วนล่างเหนื่อยเกินไปค่ะ ท่าที่สาม ท่านั่งหันหน้าเข้าหากัน นั่งตรงข้ามกันบนเก้าอี้แข็งแรง หรือขอบเตียง ขาพันกันสบายๆ ท่านี้ลดแรงกดที่เข่า ให้คุณควบคุมความลึกและจังหวะได้ดี และทำให้จูบและสบตากันง่ายมาก เพราะคุณไม่ต้องค้ำตัวแบบท่าแพลงก์ ความตื่นเต้นมีเวลาสะสม และการแข็งมักจะมั่นคงกว่าค่ะ ท่าที่สี่ ผู้หญิงอยู่ข้างบนแบบมีที่รองรับ ให้เธอเป็นคนกำหนดความลึกและจังหวะมีประโยชน์มาก ถ้าผู้ชายมีปัญหาสะโพกหรือหลัง เอาหมอนรองหลังเธอหรือใต้เข่าเธอให้สบาย ผู้หญิงหลายคนว่าท่านี้ช่วยให้หามุมที่รู้สึกดีที่สุดได้ แถมยังช่วยกระตุ้นภายนอกได้ด้วยถ้าต้องการค่ะ ท่าที่ห้า ท่าขอบเตียง ฝ่ายหนึ่งนอนบนที่นอน โดยให้สะโพกอยู่ใกล้ขอบ อีกฝ่ายยืนหรือคุกเข่าที่พื้น ท่านี้ลดแรง กดจากคนนอน และมักจะดีกว่าการคุกเข่าบนที่นุ่มสำหรับข้อต่อของฝ่ายที่ทำ มันทำให้จังหวะสม่ำเสมอ ช่วยเรื่องการรักษาความแข็งโดยไม่เหนื่อยค่ะ แล้วก็มีท่าที่หลายคนชอบมาก แต่คนนอกมักมองข้าม นั่นคือท่านอนตะแคงหันหน้าเข้าหากัน ลองนึกภาพท่าช้อนนะคะ แต่คุณหันหน้ามาหากัน คุณจูบได้ จับมือได้ สบตาได้ ในขณะเดียวกันก็รักษาสะโพก เข่า และหลังให้ผ่อนคลาย ท่านี้อ่อนโยน ทำได้นาน และอบอุ่นมากค่ะ นอกจากท่าทางแล้ว มีสามสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างลื่นไหลขึ้นในทุกวัย หนึ่ง รองรับร่างกายคุณ หมอน ลิ่ม ผ้าขนหนูม้วนๆ มันช่วยลดแรงกดที่ข้อต่อ และช่วยให้คุณรักษามุมที่ดีได้โดยไม่ต้องเหนื่อย สอง ทำช้าลง การทำช้าๆ ลดการเมื่อยล้า และให้ความตื่นเต้นทันกับความตั้งใจ ดีต่อการแข็งและความสบายทั้งคู่ค่ะ สาม ใช้เจลหล่อลื่น เจลที่ปลอดภัยสำหรับร่างกาย ช่วยลดแรงเสียดทาน ปกป้องเนื้อเยื่ออ่อนนุ่ม และทำให้ทุกท่าทางรู้สึกดีขึ้น โดยเฉพาะเมื่อความชุ่มชื้นธรรมชาติลดลงค่ะ การสื่อสารคือกุญแจสำคัญ ถามว่าอะไรดี อะไรไม่ดี และยินดีที่จะปรับมุมสัก สองถึงสาม องศา การปรับเล็กน้อย สามารถเปลี่ยนความสบายและความรู้สึกได้มากเลยค่ะ จำไว้นะคะ นี่ไม่ใช่การแข่งขันกับตัวเองตอนเด็ก คุณกำลังเขียนบทใหม่ที่สร้างบนความสบาย ความใกล้ชิด และความสุขร่วมกัน ผมมีความท้าทายให้คุณค่ะ เลือกหนึ่งท่าจากวันนี้ ทำช้าลง ใช้หมอนและเจล แล้วลองทำด้วยกันในสัปดาห์นี้ สังเกตว่าร่างกายของคุณชอบอะไรตอนนี้ ด้วยการปรับเปลี่ยนอย่างชาญฉลาดเล็กน้อย ความใกล้ชิดหลังอายุ ห้าสิบ สามารถรู้สึกง่ายขึ้น ใกล้ชิดขึ้น และพึงพอใจกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ ตอนนี้มาถึงส่วนที่ผมสัญญาไว้แล้วนะคะ สี่สารอาหารเสริม และวิธีที่มันเข้ากับเป้าหมายของคุณ เรื่องการแข็งแรงนานขึ้น ฮอร์โมนเพศชายที่ดี และต่อมลูกหมากสบาย แรก สารสกัดแตงโมออร์แกนิกที่มีแอลซิทรูลีน มันป้อนวิถีไนตริกออกไซด์ที่ช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย และสนับสนุนการไหลเวียนของเลือด ผู้ชายหลายคนกิน สอง แคปซูลต่อวัน หรือ สามสิบถึงหกสิบ นาที ก่อนมีกิจกรรม เพื่อเพิ่มความแข็งเล็กน้อย มันเข้าคู่กับการทำช้าลงและท่าทางที่เป็นมิตรกับข้อต่อได้ดีมากค่ะ ต่อมา ส่วนผสมขั้นสูงสำหรับการไหลเวียนเลือดและความสามารถ มีไอแคริอิน ทองคัตเอลี เฟนูกรีก Nettle Root บวกซิทรูลีน ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการไหลเวียน ความแข็งแรง ความต้องการ และความสบายในการปัสสาวะ การศึกษาในมนุษย์บอกว่า ทองคัตเอลี สามารถปรับปรุงเครื่องหมายความเครียดและความเป็นอยู่ทางเพศที่รายงานตัวเอง การทดลองเฟนูกริก รายงานความปรารถนาที่ดีขึ้น รากกระชายใช้กันทั่วไปเพื่อความสบายของต่อมลูกหมาก ลองคิดว่านี่เป็นเพื่อนช่วยการไหลเวียนบวกแรงขับ ควบคู่กับการนอนหลับดี และการออกกำลังกายค่ะ สาม สูตรสนับสนุนฮอร์โมนเพศชาย ส่วนผสมเด่นๆ คือทองคัตเอไล ดีต่อแรงขับและสมดุลความเครียด มูคูนา ปรเรียนส์ที่มาตรฐานเป็นแอลโดพา การสนับสนุนโดพามีนที่สามารถยกความต้องการทางเพศ ดีที่สุด ถ้ากินตอนเช้า ดี ไอ เอ็ม และเห็ดกระดุมขาวช่วยปรับสมดุลเอสโตรเจน บวกสมุนไพร ปรับสมดุลและตัวช่วยสติปัญญาเบาๆ มีประโยชน์ต่อพลังงานและความปรารถนา แต่ยังคงทำงานได้ดีที่สุด ควบคู่กับการฝึกความแข็งแกร่ง โปรตีนเพียงพอ และการนอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ถ้าคุณไวต่อสมุนไพร กระตุ้น หรือกินยา ตรวจสอบกับแพทย์ก่อนนะคะ และสุดท้าย สูตรสุขภาพต่อมลูกหมากที่มีเบต้าไซทอสเตอรอล การผสมของไพเจียมหรือซอพาเมโต มักใช้เพื่อสนับสนุนการไหล ความเร่งด่วนและการตื่นกลางคืนในต่อมลูกหมากโตแบบไม่ร้ายแรง ความสบายดีขึ้น และการไปห้องน้ำน้อยลง หมายถึงการนอนหลับดีขึ้น ช่วยจังหวะฮอร์โมนเพศชายทางอ้อม และความสามารถในวันถัดไปค่ะ สารอาหารเสริมเป็นสิ่งเสริม ไม่ใช่ทดแทนการนอนหลับ การเคลื่อนไหว โภชนาการ และการดูแลที่แพทย์แนะนำ ถ้าคุณมีโรคประจำตัว หรือกินยาตามใบสั่ง ขอคำแนะนำส่วนบุคคลก่อนเริ่มอะไรใหม่นะคะ ผมแพทย์หญิง นภัสสร รุ่งไพศาล ขอบคุณที่ใช้เวลากับผมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ให้คู่ของคุณ และกดติดตามเพื่อเคล็ดลับเชิงปฏิบัติที่อิงหลักฐานเพิ่มเติม ใจดีกับร่างกายของคุณนะคะ อย่าลืมว่าคำถามที่ถามผมบ่อยสุด เรื่องทำไมแข็งตอนนอน แต่ไม่แข็งตอนทำจริง สัปดาห์หน้า ผมจะมาตอบแบบละเอียดว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ และมีวิธีอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้คุณมั่นใจขึ้น อย่าลืมกลับมาดูนะคะ ถ้าคุณอยากลองท่าไหนที่สุด คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะคะ ผมอยากรู้ว่าอะไรที่คุณสนใจที่สุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ